อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุนะครับ พิธียกหลวงพ่อใหญ่นะครับหลวงพ่อพระพุทธเกศแก้วมุณีพระประธาน ประจำพระอุโบสถวัดพระแก้วมุณีนะครับตำบลหนองปิงอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ เอาบุญมาฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับผม พิธียกหลวงพ่อพระพุทธเกศแก้วมุณีนะครับหลวงพ่อใหญ่นะครับ
ครับช่วงนี้ทางนายช่าง นะครับ
พระประธานประจำพระอุโบสถวัดพระแก้วมุณีตำบลหนองปิงอำเภอเลาขวัญ
กำลัง ที่จะเตรียมความพร้อมในการอัญเชิญพระประธานนะครับ
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม
ของสังเพนนะครับ ก็เรียกว่าเป็นบุญใหญ่ที่นานทีปีหนหรือก็บางท่านอาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ได้มีโอกาส
บุญมาฝากนะครับบรรยากาศ สดๆนะครับผมครับ วันที่ 9 นะครับพฤศจิกายนวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน
อัญเชิญพระประธานนะครับขึ้นสู่
ปีพุทธศักราช 2567 ครับผมนะครับ
พระอุโบสถนะครับอาจจะ ช้านิดนึงนะครับเพราะยังไงก็ในช่างก็จะต้อง
พิธีนะครับ ยกหลวงพ่อใหญ่นะครับผมนะครับหลวงพ่อ
เรียกว่าเตรียมความพร้อมเรียกว่าต้องให้ปลอดภัย 100%
พระพุทธเกศแก้วมุณีนะครับ
นะครับที่จะได้อัญเชิญพระประธานซึ่งมีน้ำหนัก
พระประธานในพระอุโบสถวัดพระแก้วมุณีตำบลหนองปิงอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ประมาณ 2 ตัน นะครับ ก็สู่พระประธานที่ทุกท่านทุกคนนั้นได้
เอาบุญมาฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ
ช่วยกันนะครับได้สละทรัพย์ในการที่
FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ
ได้หล่อพระประธานตรงนี้เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา
อนุโมทนาสาธุนะครับผม
นี่แหละครับบุญของท่านในการหล่อพระประธานนั้นสำเร็จแล้ว
อนุโมทนาบุญร่วมกันครับผมนะครับบรรยากาศ พิธีนะครับผมยก
แล้วก็กำลังจะได้บุญใหญ่ที่จะได้อัญเชิญ
หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อพระพุทธเกศแก้วมุณีนะครับผมนะครับเข้าพระอุโบสถนะครับเป็นพระประธานนะครับ
นะครับพระพุทธเกศแก้วมุนีพระประธานประจำอุโบสถของ
พระอุโบสถวัดพระแก้วมุณีตำบลหนองปิงอำเภอเลาขวัญ
วัดพระแก้วมุนีแห่งนี้นะครับประดิษฐาน
จังหวัดกาญจนบุรีครับผมนะครับ
นะครับที่โบสถ์แล้วก็ต้อง
ก็จะมีพุทธศาสนิกชนนะครับคนใจบุญนะครับมาร่วมงานกันอย่าง
ขออนุโมทนาบุญนะครับสำหรับเจ้าภาพนะครับที่ คุณ
ท่วมท้นล้มเหลือนะครับผมนะมากมายนะครับดูครับ
วิทูลพวงจันทร์นอกจากจะเป็นเจ้าภาพหล่อพระ 1 ล้านบาทแล้ว
บรรยากาศคนเยอะมากครับผมนะครับ
ยังมีศรัทธาเป็นเจ้าภาพบานประตูด้านขวา 2 บาน
อนุโมทนาบุญนะครับผมครับ
นะครับบานละ 100,000 บาทอีก 200,000บาท
สุดยอดมากครับผมนะครับดูนะครับ
ตอนนี้บานประตูโบสถ์นะครับยังเหลืออีก6 บาน
อนุโมทนาบุญร่วมกันครับผม
นะครับที่จะเปิดให้ท่านได้เป็นเจ้าภาพกันแล้วก็ บานหน้าต่างนั้นก็ ตอนนี้เตรียมความพร้อมนะครับเดี๋ยว เรามา
กราบอนุโมทนาสาธุครับผมนะครับ
ร่วมกันอัญเชิญพระประธานก่อนนะครับ
ให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ
ส่วนบุญที่เราจะเป็นเจ้าภาพสำหรับ
ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ
บานประตูบานหน้าต่าง นะครับซึ่งเป็นบุญใหญ่
FC ทั่วประเทศไทย FC ทั่วโลกนะครับผมนะครับกับพิธีเททองหล่อ
นะครับแล้วก็เมื่อ
นะครับพระประธานนะครับยก
คราวที่หล่อพระก็มีเจ้าภาพนะครับได้เป็นเจ้าภาพนะครับ
พระโบยก หลวงพ่อใหญ่นะครับหลวงพ่อพระพุทธเกศแก้วมุณีนะครับ
บานหน้าต่างอีก
พระประธานในพระอุโบสถวัดพระแก้วมุณีนะครับตำบลหนองปิงอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
นะครับ 2 บานเดี๋ยวจะ ขออนุญาตนะครับได้อนุโมทนาช่วงนี้เตรียมหย่อนลงมาอีกนิดนึงครับ
เข้าพระอุโบสถนะครับวันนี้ก็ฉลองสมโภชครับผมนะครับ
เรียบร้อยครับ ลองเช็คความพร้อมก่อนนะครับเช็คความพร้อมก่อน
เป็นพิธีฉลองสมโภช เป็นวันดีครับฤกษ์ดีนะครับฤกษ์ดีฤกษ์มงคลวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน
ก็เรียกว่าอัญเชิญพระที่ มีขนาด
ปีพุทธศักราช 2567 นะครับผมนะครับ
นะครับใหญ่นะครับน้ำหนักถึง2 ตัน
เวลา 9:09 น.ครับผมนะครับ
นะครับที่เกิดจากแรงศรัทธาของพวกเราที่ได้ร่วมกันนะครับได้รอเป็นเจ้าภาพหล่อพระเมื่อวันที่
ทำพิธียกหลวงพ่อพระพุทธเกศแก้วมุณีหลวงพ่อใหญ่นะครับพระประธานในพระอุโบสถ
20 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
วัดพระแก้วมุณีนะครับผมนะครับ ก็จะมี พุทธศาสนิกชนคนใจบุญนะครับผมมาร่วมงานร่วมพิธีกันอย่างมากมายท่วมท้นล้นเหลือครับผมนะครับ
ตอนนี้นะครับนายช่าง
ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ
นะครับกำลังเตรียมความพร้อมนะครับ
ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง
ด้านหลังยังไม่ตึงครับด้านหลังยังไม่ตึง
FC ทั่วประเทศไทย FC ทั่วโลกนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับผมนะครับ บรรยากาศ
เป็นช่างตีแขกแล้วเนาะ
ยกหลวงพ่อใหญ่นะครับ หลวงพ่อพระพุทธเกศแก้วมุนีนะครับผม พระประธานในพระอุโบสถวัดพระแก้วมุนีตำบลหนองปิงอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเข้าพระอุโบสถนะครับผม เป็นที่
เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะครับคณะกรรมการแล้วก็ให้นายช่างตรวจสอบอีกทีนึงนะครับ
นะครับสักการะบูชานะครับ เป็นมิ่งมงคลมิ่งขวัญกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ทั่วประเทศไทยและก็ทั่วโลกครับผมครับนี่ครับ เป็นพระประธานนะครับผมหน้าตัก 99 นิ้วสูง 7 เมตรนะครับ จากฐานนะครับผมน้ำหนักประมาณ 2 ตันกว่านะครับผมนะครับ2 ตันกว่าเกือบ3 ตันนะครับผมนะครับ อนุโมทนาสาธุให้กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ FC ทั่วประเทศไทย FC ทั่วโลกครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับพามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศสดๆครับผมนะครับยกหลวงพ่อใหญ่นะครับหลวงพ่อพระพุทธเกศแก้วมุนีนะครับ ตำบลหนองปิงอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเข้าประจำเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดพระแก้วมุนีนะครับผมนะครับ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวนะครับสักการะครับผมนะครับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมนะครับ ในเขตตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมนะครับ พิธีก็เป็นไปด้วยความเข้มขลังนะครับผมเป็นสิริมงคลนะครับ วันนี้ก็วันที่เสาร์วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 นะครับผมนะครับ กราบอนุโมทนาสาธุบุญนะครับให้ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับผม FC ทั่วประเทศไทย FC ทั่วโลกนะครับผมอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันครับผมนะครับ อนุโมทนาสาธุสาธุ ขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้องขอให้หลวงพ่อนะครับขอบารมี
ร้อนมากยิ่งบุญเยอะ
หลวงพ่อพระพุทธเกศแก้วมุณีนะปกปักคุ้มครองรักษานะครับ
นะ กุศล มากๆเลยนะ
ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
นี่หาได้ยาก ให้ท่านทุกคนนั้นได้ไปปลื้มใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิต
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆ รวยแล้วรวยอีกนะโชคดีมีชัยคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับผม
ที่พวกเราทุกคนนั้นได้มาสร้างบุญใหญ่ สร้างกุศลเนี่ย สร้างพระประธานในอุโบสถ
กราบอนุโมทนาสาธุสาธุสาธ
นะ บางวัดนั้นนะ 5 ปียังไม่เสร็จแต่ด้วยศรัทธาของทุกท่านทุกคนเนี่ย
ุนะครับ สาธุพร้อมกันนะครับผม
ได้ร่วมกันสร้างเนี่ยนะ
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำบุญร่วมกันครับผมนะครับ
ใช้เวลาไม่นาน นะ พระประธานในอุโบสถนั้นได้มีความสำเร็จและมีความสวยงามและเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนกราบไหว้ ก็จะได้สิริมงคล นะเพราะว่าชื่อที่ หลวงพ่อได้ตั้ง